เล็กอ่ะ
สัตว์ป่า
อันนี้พี่กอดน้องเหรอคะ กอดอาม่อนเหรอคะ
ค่ะ บอกเอาอ้อมก่อนค่ะ
พี่น้องรักกันเหรอลูกอะ
พูดกันดิ
ใช่ปะ
พี่น้องรักกัน
ค่ะเขาถ่ายวิดีโออยู่น้ำอิงพูดดิ
พี่น้องรักกันใช่ไหมคะ
น้องรักกันค่ะ
โอ้โห
เซ็กซี่ทำไง
ติ๊กชี
โอ้ยเออแชะแชะแชะ
หลายตัวก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ระมัดระวังด้วยค่ะ
หอมหอม
จองช่ำ
แช่ โอ้โหเป็นไงพี่น้ำอิงแสดงเก่งไหม อ่ะหนึ่งสองกัดกันหอมหอมน้องเด็ด เอ้
น้ำยายืด
ย น้ำยายืดเลยอมอนเนี่ยทำไมปล่อยน้ำยาเจ็บมีน้ำอิงอย่างนี้อะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะอ่ะอย่า
อย่าลืมกดติดตามจะได้กันจะกระดิ่งให้ น้ำใจค่ะบาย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 
บา ย